สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <coughs> ตอนนี้เพื่อนๆก็ที่เป็นสมาชิก เก่าแล้วก็ ที่เข้ามาดูใหม่ๆนะฮะ ตอนนี้เรายังอยู่ใน นะครับในโหมดของ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก รัชกาลที่เก้านะ ประเภทยี่สิบบาทนะครับพวกเนื้อประเภทเนื้อนิกเกิลกันอยู่ คือเหรียญยี่สิบบาทที่ผมบอกแล้วว่าการออกแบบ และก็ขนาดเนี่ย <coughs> กำลังสวยกำลังพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก เหมาะมากนะครับสำหรับผู้ที่จะสะสมเนี่ยนะ เก็บให้มันครบวาระ เก็บให้มันครบรุ่น นะ มันจะสมบูรณ์แบบและสวยงามมาก แล้วก็มีหลากหลายวาระจริงๆเลย ขนาดผมคนเก็บสะสมเนี่ยบางทีผมก็ยังเอ้ยพอไปเจออีกอันก็เฮ้ยมีอีกนี้มีอีกนี้มีมีมาเรื่อยๆอ่ะรัชกาลที่สิบก็ท่านก็มีออกนะ ท่านก็มีออกนะ นะครับค่อยๆเก็บไปที่ผมบอกค่อยๆเก็บเริ่มต้นเก็บไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะครับ การเก็บพวกนี้ไม่ต้องรีบบางทีเรา นะนอกจากว่าเราไปเจอใน เอ่อร้านที่เขารับที่เขาขายอ่ะที่เป็นชุดเลยก็มีนะมี ถ้าท่านขี้เกียจแบบประเภทแบบ เฮ้ย คอยเก็บทีละเหรียญทีละเหรียญเมื่อไหร่มันจะครบสักทีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ นะครับ ไปซื้อมาเลย ในร้านขายที่เขาทำชุดเป็นชุดเป็นชุดไว้เนี่ยมีนะเพื่อนๆนะ มีนะ มีมีมียังมีอยู่ยังมีอยู่ นะครับยังหาได้ยังมีอยู่ ฉะนั้นนะครับ ตอนนี้นะราคาก็ไม่ได้แพงมากมายก็ ก็เก็บกันไป อี พี ก่อนๆนะครับเพื่อนๆผมก็พูดถึงการผลิต นะการทำปะเหรียญปั๊มการทำผ้าปั๊มหรือว่าการทำผ้าหล่ออะไรอย่างเงี้ย นะย้อนไปเมื่อ คลิปก่อนๆหน้าโน้น แต่ทีนี้มาพูดพอมานึกอีกทีหนึ่งเนี่ยพอเรามาพูดถึงเรื่องเหรียญหล่อเหรียญอะไรพวกนี้เนี่ย พระหล่อพวกเนี้ย ถ้าเราไม่ได้หยิบตัวอย่างอะไรมาให้ดู เพื่อนๆก็อาจจะคิดไม่ออก แต่โอเคละ นะผมก็พูดเกริ่นไว้เพื่อสัก หลังจากเสร็จในเรื่องเหรียญกษาปณ์แล้วเนี่ย ค่อยมาดูวิเคราะห์การผลิตการทำเครื่อง วัตถุมงคลต่างๆตามเกจิอาจารย์ยุคโบราณโบราณก็ทำกันยังไง เราจะเจาะกันเป็นประเด็นประเด็นไปเลยปั๊มก็คือปั๊มปั๊มยุคแรกๆปั๊มยุคหลังๆการตัดตัดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ อย่างน้อยเนี่ยนะครับมันก็จะมี ความรู้เสริมเข้าไปในใน ในตัวท่านทั้งหลายที่เข้ามาชม ผมอาจจะไม่ได้เก่งมากผมอาจจะไม่ได้เป็นเซียนแต่ผมเป็นนักสะสมไงที่ผมบอกผมไม่ได้นักซื้อนักขาย นะ เน้น ในเรื่องของการเผยแผ่ความรู้เน้นในเรื่องของ การสื่อสารข้อมูลต่างๆให้เพื่อนๆได้รับทราบกันทั้งเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องข่าวสารต่างๆที่มันเป็นประเด็นประเด็นกันเอามาพูดเอามาเล่าเอามาบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน ซึ่ง ในระยะที่ทำเหรียญกระสาบก็เออพอไปเจอเหรียญกระสาบก็มันน่าจะเป็นความรู้ที่ดีให้กับเพื่อนๆก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะเอาเพื่อนๆได้ดูกันจะได้รู้ว่าเออมันมีรุ่นนี้รุ่นนี้แบบนี้ราคานี้ นะ เพื่อนๆก็จะได้เก็บสะสมกันให้ถูกทาง นะอีกอย่างมันก็เป็นการผมถึงบอกว่าเหรียญทุกเหรียญเนี่ยนะเหรียญกระสาบมันเป็นเรื่อง มันมีข้อมูลมันมีสตอรี่ของมันอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว ถ้าเราหยิบขึ้นมาสักเหรียญหนึ่งแล้วเอามาดูเอามา วิเคราะห์เอามา อะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะเออเหรียญนี้มันพูดถึงเรื่องอะไรเหรียญนี้มันหมายความว่าอะไรเหรียญนี้มันกล่าวถึงในยุคสมัยไหน นี่นะครับมันยัง นะมันสามารถบอกเรื่องราวต่างๆในอดีตให้พวกเราได้รับทราบกัน นะเนี่ยคือจุดประสงค์ที่อยากจะทำกันขึ้นมานะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนเหรียญนี้นะครับมันเป็นเหรียญที่วาระหนึ่งนะครับเป็นรัชกาลที่หก นะกับรัชกาลที่เก้าเห็นไหมครับ สวยงามออกแบบได้สวยงามมากผมถึงบอกว่า ความคมชัดนะครับนะผิวเนี่ยตึงๆอย่างเงี้ยนี่คืองานปั๊มแน่นอน นะ และอีกอย่างเนี่ยนะครับเมื่อมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์หรือ พระบรม เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ลงไปในเหรียญกระสาบเนี่ยโอ้โหมันก็มีความหมายนะมีคุณค่า อย่างเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแปดสิบปีกรมสรรพากรเห็นไหมดูดิดูตราดูตราสัญลักษณ์ดูการออกแบบดูความคมชัด นี่คืองานปั๊มแน่นอนนะมีขอบตัดขอบปั๊มอย่างเงี้ย ฮะนี่คือขอบสตังค์มองดูเห็นไหมเห็นไหม เวลาเรามัวขอบนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือความสวยงามนะเพื่อนๆเจอก็เก็บเก็บค่อยๆเก็บไปนะค่อยๆเก็บเดี๋ยวก็ครบวาระเองโอเคครับ อี พี นี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอ อี พี หน้าสวัสดีครับ